ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ 5 ประเด็นสำคัญหลังเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลสยบลีดส์ยูไนเต็ดชนะ 6-0 ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ 1. โมเมนตัมของลิเวอร์พูลตั้งแต่ต้นเกม เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างหวือหวา ครอบครองบอลเปิดเกมรุกเข้าใส่ลีดส์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกม กระทั่งการได้ประตูตั้งแต่นาทีที่ 5 จากลูกจุดโทษของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็ยิ่งทำให้ความเป็นไปของเกมเข้าทางทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ในทีม 75 นาทีที่เหลือ ทัพยูงทองแทบไม่สามารถรับมือกับการโจมตีชุดแล้วชุดเล่าของเจ้าถิ่นได้ หากไม่นับลูกส่งบอลสู่ก้นตะข่ายของราฟินยาในครึ่งแรก ซึ่งถูกจับล้ำหน้า พวกเขาไม่มีโอกาสยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือทีมของมาเซโล บิเอลซาต้องรอจนเกมผ่านราว1ชั่วโมง จึงจะได้โอกาสยิงครั้งแรก 2. แข้งหงแดงขึ้นแท่นเจ้าแอสซิสต์ดาวซัลโว 2 ประตูโดยโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับอีก 2 ประตูของซาดิโอ มาเน่ทำให้ทั้งสองแข้งหงแดงเป็น 2 ใน 3 ดาวซัลโวสูงสุด 3 อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกจนถึงเวลานี้ 19 ประตูโมฮาเหม็ด ซาลาห์ 12 ประตูดิโอโก้ โชตา 11 ประตูซาดิโอ มาเน่ขณะที่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกับซาลาห์ที่ได้คนละ 1 แอสซิสต์ก็ทำให้ทั้งการจัดอันดับแข้งแอสซิสต์สูงสุด 3 คนแรกตกเป็นของแข้งเรดแมชชีนเช่นเดียวกัน 10 แอสซิสต์เทรนต์ อาร์โนลด์ 10 แอสซิสต์โมฮาเหม็ด ซาลาห์ 9 แอสซิสต์แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน 3. จี้ 3 แต้มตามหลังแมนซิตี้ ผลจากชัยชนะของหงแดงในเกมนี้ความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้ต่อท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ทีมของคล็อปป์ไล่จี้เรือใบสีฟ้าตามหลังเหลือเพียง 3 คะแนนเมื่อแข่ง 26 นัดเท่ากัน โดยมีเชลซีตามอยู่ห่างๆที่ช่องว่าง 10 คะแนนในอันดับที่ 3 นอกจากนี้เรดแมชชีนยังทำผลต่างประตูได้เสียแซงหน้าแมนซิตี้ไปแล้ว 4 ประตูอีกด้วย 4. ซาลาห์ทะยานดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลลิเวอร์พูล 2 ประตูของโมซาลาห์ในเกมนี้ยังทำให้เขามีสถิติซัลโวให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น 152 ประตูเมื่อรวมทุกรายการ ขยับจากอันดับที่ 10 ของลิสต์ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของหงแดง สู่อันดับที่ 9 แซงหน้าแฮร์รี่แชมเบอร์ส 10 อันดับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลลิเวอร์พูล 10 แฮร์รี่แชมเบอร์ 151 ประตู 9 โมฮาเหม็ด ซาลาห์ 152 ประตู 8 ไมเคิลโอเว่น 158 ประตู 7 เคนนี่ดันกริช 172 ประตู 6 ร็อบบี้ฟาวเลอร์ 183 ประตู 5 สตีเวนเจอราร์ด 186 ประตู 4 บิลลี่ลิดเดล 228 ประตู 3 กอร์ดอนฮอดสัน 241 ประตู 2 โรเจอร์ฮันต์ 285 ประตู 1 เอียนรัช 346 ประตู 5. ลีดกับสถานการณ์น่าเป็นห่วงที่โซนท้ายตาราง ผลจากชัยชนะของเบอร์ลี่ในโซนตกชั้นเหนือสเปอร์ 1-0 ในคืนเดียวกันทำให้เดอะคลาเรตมี 20 แต้มจากการลงสนาม 23 นัด ขยับแซงวัตฟอร์ดขึ้นมารั้งอันดับที่ 18 บนตารางคะแนน ขณะที่ทีมของมาเซโล บิเอลซายังคงหยุดแต้มไว้ที่ 23 คะแนนจาก 25 เกม และนับเป็นการไร้ชัย 5 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเข้าไปแล้ว นั่นหมายความว่าพวกเขามีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียง 3 คะแนนเท่านั้น และเบอร์ลี่ยังมี 2 เกมเหลืออยู่ในมือ มาติปรับโชคดีวันนี้ยิงได้ ให้เครดิตบังโมจ่ายสวย แข่งวัย 30 ปีมักได้รับคำชื่นชมจากทักษะการเลี้ยงบอลที่แม่นยำและคล่องแคล่ว จนได้รับเสียงเชียร์จากทั้งแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม ให้เจ้าตัวลองยิงประตูเอง จนในที่สุดวันนี้เขาก็สามารถสอดเข้ามายิงประตูสุดสวยจากการลากขึ้นมาชิ่งกับซาลาห์ที่หน้ากรอบเขตโทษ ช่วยให้ทีมเปิดบ้านถล่มยูงทอง 6-0 เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเรายิงประตูได้หลายลูก มาติปกล่าวหลังจบเกม ผมเคยลองมาก่อนแล้ว แต่วันนี้ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ยิงประตู และมันเป็นบอลที่ยอดเยี่ยมมากจากโมซาลาห์ ลีดเป็นทีมที่อันตรายเสมอ พวกเขาสามารถสร้างโอกาสได้หลายครั้งกับคุณภาพและสไตล์การเล่นของพวกเขา แต่พวกเราก็ทำได้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ